กังวลใช่ไหม กับผมที่ร่วงมากขึ้นทุกวัน กลัวใช่ไหม กับภาพในกระจกที่สะท้อนหนังศีรษะที่เริ่มบาง หมดความมั่นใจใช่ไหม กับผมที่เคยหนา กลับลีบแบน ไร้ชีวิตชีวา ผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน ไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่มันกัดกินความมั่นใจของคุณ ทำให้คุณรู้สึกแก่กว่าวัย สูญเสียโอกาส และอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งหมดหวัง วันนี้เรามีทางออก ขอแนะนำ เซรั่มไบโอคาม เซรั่มไบโอคาม คือนวัตกรรมสารสกัดธรรมชาติ ผลงานวิจัยสูตรและพัฒนาโดยเภสัชกรจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามด้วยสูตรเฉพาะที่ผ่านการวิจัยมาอย่างดี เซรั่มไบโอคามจึงช่วยลดผมร่วงอย่างมีประสิทธิภาพกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมชะลอการหงอกก่อนวัยบำรุงผมให้ดกดำ เงางาม มีสุขภาพดีชะลอการเกิดศีรษะล้านด้วยนวัตกรรมสารสกัดจากธรรมชาติที่คัดสรรมาอย่างดี ปลอดภัย และอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ เราใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ ส่งเสริมการรับซื้อโดยตรงจากเกษตรกรจากแปลงที่ได้รับมาตรฐาน Organic และ จี เอ พี เพราะเราเชื่อว่าการดูแลเส้นผมที่ดี ต้องควบคู่ไปกับการดูแลสังคม การศึกษา และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จากผลลัพธ์จริงของผู้ใช้มากมาย พิสูจน์แล้วว่าเซรั่มไบโอคามช่วยฟื้นฟูผมของคุณให้กลับมาหนา ดกดำ มีชีวิตชีวาได้อย่างเห็นผล ไม่ต้องกังวลกับผมบาง ชะลอผมหงอกก่อนวัย ชะลอศีรษะล้านอีกต่อไป หาซื้อได้แล้ววันนี้ เรายินดีให้คำปรึกษาฟรี BioKharm เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เพื่อนๆสามารถติดต่อ ซี อี โอ คุณปวรชัยได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรี หรือขอข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางดังนี้ Facebook ชื่อ BioKharm ที เอช TikTok ชื่อช่อง BioKharm ที เอช ช่อง YouTube ชื่อช่อง BioKharm ที เอช เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง และเว็บไซต์ biocom.